น้องเจน มีคนว่าน้องเจนว่าที่น้องเจนโพสต์เรื่องคนมายืมตังค์อ่ะโพสต์ทำอะไร หนูว่าหนูใช้คำพูดที่ดีมากเลยนะ จริงๆหนูอยากด่าได้วยซ้ำ ที่หนูโพสต์จุดประสงค์หลักของหนูคือหนูอยากให้ทุกคนเห็นว่า เราไม่สามารถไปยืมตังค์ใครห้าแสนได้ง่าย ๆ ขนาดนั้น จริงๆจุดประสงค์หลักมันมีแค่นี้ ใครจะว่าหนูยังไงหนูก็ไม่ว่าเพราะมันเป็นเหตุการณ์จริง แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ควรมาว่าเจนนี่ มันควรไปว่าคนที่เขามายืมเจนนี่
ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวมากความสามารถสำหรับเจนนี่ รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หากใครที่ได้ติดตามจะทราบดีว่าชีวิตของเธอนั้นต่างมีอุปสรรคถาโถมเข้ามามากมาย แต่เธอก็ก้าวข้ามผ่านมันมาได้ ซึ่งปัจจุบันเธอมีชีวิตที่ดีและมีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่เท่านั้นเธอยังมีธุรกิจและแบรนด์เป็นของตัวเอง จนมีเงินเก็บมากมาย เพื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉินและเอาไว้ดูแลครอบครัว โดยเฉพาะลูกสาวของเธอนั่นเอง จนมีชาวเน็ตบางคนต่างเข้ามาหยิบยืมเงินของเธอจากการทักข้อความ และอ้างเหตุผลที่ต้องใช้หนี้กันไปต่างๆนานา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข้อความปริศนาทักเจนนี่มาใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอ โดยเธอได้ออกมาเตือนภัยไว้ว่า ทุกคนควรวางแผนทางการเงินในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตแต่ละคนต้องผ่านอะไรมาบ้าง แต่อย่าลืมว่าบนโลกนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง และควรใช้จ่ายอย่างระวัง ส่วนใครที่พลาดแล้วขอให้มีสติและเริ่มต้นใหม่ให้เร็วที่สุด พร้อมทั้งขอโทษที่ไม่สามารถช่วยหรือให้ยืมได้ แต่ถ้ามีโอกาสอื่นๆให้ได้ช่วยเหลือสังคม ถึงเวลานั้นจะไม่นิ่งเฉยแน่นอนค่ะ และข้อความปริศนาที่ทักมายืมเงินนั้นมีข้อความประมาณว่าขอยืมเงิน ห้าแสน บาท เพราะแพลนที่ต้องจ่ายจะมาในเดือนมีนาคมนี้ แต่ตอนนี้ต้องใช้เงินก่อน ไม่อยากคิดสั้นและอยากอยู่กับลูก ล่าสุดมีชาวเน็ตตั้งคำถามถึงเจนนี่ว่าที่ออกมาโพสต์เรื่องมีคนยืมเงิน ห้าแสน โพสต์ทำอะไร และในบางช่วงบางตอนในการไลฟ์ เจนนี่ได้พูดถึงประเด็นนี้ประมาณว่าเราใช้คำพูดที่ดีมากเลยนะ จริงๆอยากด่าด้วยซ้ำ จุดประสงค์ที่โพสต์คือเราไม่สามารถไปยืมตังค์ห้าแสนใครสุ่มสี่สุ่มห้าโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอาเรื่องนี้มาหาแสง ถ้าจะให้มานั่งแก้เหตุผลให้ทุกเรื่องกับคนที่อคติเราทำไม่ได้ค่ะ เพราะชีวิตเราก็ต้องเดินต่อ ต้องทำงานทำมาหากิน และทางเจนนี่จะพูดถึงประเด็นนี้ว่าอย่างไรอีกนั้น เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
น้องเจน มีคนว่าน้องเจนว่าที่น้องเจนโพสต์เรื่องคนมายืมตังค์อ่ะโพสต์ทำอะไร หนูว่าหนูใช้คำพูดที่ดีมากเลยนะ จริงๆหนูอยากด่าได้วยซ้ำ ที่หนูโพสต์จุดประสงค์หลักของหนูคือหนูอยากให้ทุกคนเห็นว่า เราไม่สามารถไปยืมตังค์ใครห้าแสนได้ง่าย ๆ ขนาดนั้น จริงๆจุดประสงค์หลักมันมีแค่นี้ ใครจะว่าหนูยังไงหนูก็ไม่ว่าเพราะมันเป็นเหตุการณ์จริง แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ควรมาว่าเจนนี่ มันควรไปว่าคนที่เขามายืมเจนนี่ และเจนนี่ก็ปิดชื่อเขาด้วย เพราะว่าเจนนี่อ่ะไม่อยากให้ทัวร์ไปลงเขา แต่เจนนี่แค่ยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่าเราไม่ควรไปยืมตังใครเยอะขนาดนี้โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน แล้วก็อีกอย่างคือเจนนี่อ่ะโดนคนยืมตังเยอะแล้วเจนนี่ปฏิเสธเจนนี่ก็กลัวคนโกรธใช่ไหมหนูก็เลยรวบโพสต์เขียนในแคปชั่นทีเดียวเลยว่า และเราก็ไม่มีสิทธิ์โกรธใครถ้าเขาไม่ได้ช่วยเหลือเราเพราะทุกคนก็ต้องเลี้ยงปากท้องของตัวเองนั่นแหละจุดประสงค์ของหนูไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็หนูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นบุคคลสาธารณะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ต้องเล่นโซเชียลอัปเดตโซเชียลต่างๆหนูมีเรื่องราวอะไรหนูก็อัปเดตเป็นเรื่องปกติเรื่องไหนคนสนใจเยอะก็ขอบคุณนะคะการที่หนูโพสต์เรื่องคนมายืมเงินห้าแสนอะ ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะเอาเรื่องนี้มาหาแสงนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยเรื่องที่มันแบบหาแสงอะมีเยอะมากหนูนั่งทำหน้าอย่างเงี้ย ไลค์ก็เยอะกว่าที่คนนั้นยืมตังค์หนูอีกเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าคนที่เขาคิดอคติกับหนูก็คือมัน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 เปลี่ยนกันไม่ได้แล้วและถ้าจะให้หนูมานั่งตามนั่งแก้เหตุผลในทุกเรื่องกับคนที่เขาอคติหนูก็ทำไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าชีวิตหนูก็ต้องเดินต่อหนูก็ต้องทำงานทำมาหากินใครที่รักหนูชอบหนูก็ขอบคุณนะคะส่วนใครที่ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ๆจ๋าชีวิตคนเรามันไม่สามารถทำให้ถูกใจใครได้ทั้งโลกทั้งประเทศและเราก็ไม่ได้มีเวลามานั่งพิสูจน์ได้กับทุกคนเห็นกับทุกๆเรื่องนะคะเพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้มีความสุขกันพอดีแต่ว่าทุกคนอย่าไปทักยืมตังใครนะห้าแสนอย่างเงี้ยและรู้ไหมว่าเจนนี่มีการคุยต่อกับเขาว่าเอ้ยทำไมถึงกล้ายืมขนาดนี้ทั้งที่ไม่รู้จักกันเขาบอกว่าเขาลองใจลองใจตั้งห้าแสนน่าแต่ว่าโอนจริงก็ให้แล้วเลขบัญชีแต่บอกว่าลองใจ